แอบไปเห็นงานจริงเขามาที่ร้านนะคะ ตัว Secret อะน่ารักมาก ก็เลยแบบต้องเอามาแหละ ไม่งั้นแบบสงสัยจะนอนไม่หลับถ้าไม่เอามา นี่คือพยายามแกะตามรอยปะนะ แต่ว่ามันก็แบบไม่เอื้ออำนวยให้แพทเลยอะทำไมเนี่ย จะได้อะไรรอบนี้ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแพทอีกแล้วนะคะ กับช่อง Enjoy with Pat Channel ค่ะ EP นี้นะคะทุกคน แพทจะพาทุกคนมาร่วมลุ้นงาน Secret กันอีกแล้ว ซึ่งงานเซตนี้นะคะก็คือจะเป็นเซตของน้อง minion เซตนี้เนี่ยแพทอะได้มาจากร้าน Beast Kingdom Thailand เนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดู EP นั้นนะคะ ย้อนหลังไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะ คือร้านเขาอะมีทั้งพวกแบบโมเดล figure พวกกล่องสุ่มแบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะ แต่ก็แพทก็คือไปได้ตัวนี้มา เพราะว่าแอบไปเห็นงานจริงเขามาที่ร้านนะคะ ตัว Secret อะน่ารักมาก ก็เลยแบบต้องเอามาแหละ ไม่งั้นแบบสงสัยจะนอนไม่หลับถ้าไม่เอามาเนาะ ซึ่งงาน minion เซตนี้นะคะ ที่แพทไปดูข้อมูลมาเนี่ยก็คือจะเป็นทีมงานของ mightyjaxx เนาะ ก็คือทีม mightyjaxx เนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ในทีมออกแบบพวกตัวการ์ตูน พวกกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับทางแบบ DC Comics Cartoon Network แล้วก็ถ้าแพทจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นWarner Brothers เนาะ แล้วประเด็นคือว่างานเซตเนี้ยที่มันเก๋อะเพราะว่าคือเหมือนครึ่งนึงอะค่ะ เขาจะเป็นเหมือนกระดูก เหมือนแบบเป็นพวก anatomy ข้างในร่างกายเรา แล้วก็อีกครึ่งนึงจะเป็นตัวเต็ม ซึ่ง anatomy ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย เขามีทีมออกแบบอีกคนนึงที่เขามา collab กันเนาะ ก็คือแจ็คสันฟรีนี่ ชื่อหน้ากล่องเขาก็เลยจะเป็นFREENY'S Hidden DISSECTIBLES เนาะ ก็คือเหมือนเขามา collab กัน ก็เลยได้งานออกมาเป็นเซตนี้ แต่งานจริงอะสวยมาก คือแบบน่ารักอะแล้วมันแบบดูเก๋ๆอะแพทก็เลยต้องเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ จริงใช่หรอก คืออยากจะเก็บเอาไว้เองด้วย ประเด็น แต่ก่อนที่จะไปร่วมลุ้น Secret กันนะคะ ว่าวันนี้จะออกหรือเปล่า ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา
Bring it back.
งานของตัว Hidden DISSECTIBLES อันนี้นะคะ เขาจะมีทั้งหมด 6 ตัวนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นรอบๆกล่องเขานะคะ 6 ตัวมีอะไรบ้าง ก็ตามรูปเลย แต่ถ้าเราได้ Secret แน่นอนค่ะว่าหนึ่งในนี้เราจะไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะว่าใจเราอยากได้ Secret ให้มันออกเถอะเนาะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่ากล่องนี้ Secret เขาจะมาให้แพทไหม ไปเลยจ้า
Bring it back.
อันนี้ก็คือจะเป็นหลังจากที่เราแกะกล่องกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องย่อยข้างในเนาะ เนี่ยเราก็จะมีที่จะไปลุ้นกันเนาะ 5 ตัวนี้ แต่เราต้องการตัวนี้ King Bob เนี่ยที่ใส่มงกุฎ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยจ้าเริ่มกันที่กล่องแรกเลยนะคะทุกคน เฮ้ย ดูซิว่า minion เขาจะยังไงกับเรา ทำไมแพทแกะกล่องไม่สวยเหมือนที่เขาทำกันเลยล่ะ เรารุนแรงเกินไปหรอ เหมือนเดิมนะคะ เราไม่ดูไอ้อันนั้นนะ เราลุ้นข้างในนี้ก่อน อันเนี้ยแพทเดานะ น่าจะเป็น DJ Cloud ตัวนี้ เพราะว่าแบบมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรโค้งๆหูฟังอยู่ข้างใน จริงด้วย เฮ้ยเนี่ย ดูงานเขาดีทุกคน เนี่ย มันเก๋นะ ถ้าใครสะสมตัวที่เป็นเหมือนที่เขา collab กับฟินนี่อ่ะ ส่งรูปมาให้แพทดูบ้างนะ ในคอมเมนต์เผื่อแพทจะไปตามเก็บคอลเลกชันอื่น เฮ้ย แต่เนี้ยเขาเก๋ดี แล้วเดี๋ยวไปดูกล่องที่2กันเลย ทุกคน คือเมื่อกี้แพทอะคือเข้าไปดูในกล่องเนาะ เราก็คือแบบดูพวกแบบการ์ดว่าแบบมาตรงไหมอะไรไหมปกติใช่ไหมก็ตรง ทีเนี้ยก็ไปเห็นตรงฐานเขาก็มีฐานมาให้ แพทก็ลืมดูแต่ว่าแพทไปเจอการ์ดตัวนี้ เหมือนเขาบอกประมาณว่าให้เราตรวจสอบได้ว่าของแท้หรือเปล่าเนาะ ก็คือเหมือนเขาว่าให้เราดาวน์โหลดแอปของ mightyjaxx ก่อนเนาะ เสร็จปุ๊บเหมือนให้เราไปเข้าไปตั้งค่าโทรศัพท์เปิด NFC เพื่อให้มัน active ก่อน แบบบางคนอาจจะเปิดไว้แล้วเนาะ ก็ เปิดไว้แล้วก็คือลองได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไปเปิดก็ลองไปเปิดดู ทีนี้ด้านหลังของตัวนี้ค่ะ เขาจะมีสติกเกอร์ตัวนี้อยู่ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าให้ลอกมันออกแพทก็ลอกออกมาเสร็จปุ๊บ เขาให้เราสแกนผ่านเซ็นเซอร์ตรงนี้ว่ามันของแท้หรือเปล่า แพทก็เลยลองสแกนดู มาเดี๋ยวแพทจะไปสแกนให้ดูอีกรอบนึงนะคะว่ามันจะขึ้นว่าอะไร อันนี้นะคะ หลังจากที่เราโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าแอปเขาเลย mightyjaxx เนี่ยเขาก็จะมีแบบโน่นนี่นั่นบอกว่าเฮ้ยคอลเลกชันใหม่ของเขาคืออะไรแล้ว อะไรที่แบบยังมีวางจำหน่ายอยู่ ยังไม่แบบ out of stock เราก็แบบลองมาดูในนี้ได้ ทีเนี้ยไอ้ที่เราคุยกันเมื่อกี้คือทุกคนเห็นปะมันจะมีNFC ข้างล่างเนี่ยแบบเนี้ยเราก็กดเข้าไปใช่ไหม แล้วที่เขาบอกว่าให้ลอกสติกเกอร์ออกเราก็ลอกแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มกดตรง scan now ปึ๊บเขาบอกว่าให้เราเอาของไว้ด้านหลัง place your product behind your phone now มันจะตืดเหมือนมันจะสแกนอะโทรศัพท์มันจะสั่นเลยนะทุกคน แล้วเนี่ยการันตีเริ่มเนี่ยเฮ้ย อันเนี้ยก็คือของแท้นะทุกคน เขาก็จะมีบอกว่าโมเดลเนี่ยเป็น serial อะไร รุ่นอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ มันเจ๋งดีนะ เนาะก็ประมาณนี้ค่ะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แบบว่าเผื่อเราไปโดนของปลอมมาอะไรอย่างนี้มั้งเนาะ เนี่ย เฮ้ย อันนี้เขาแบบอะไรเนี่ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ เหมือนออกใบ cer ให้เราอะ ลองไปดูนะคะ ถ้าใครซื้อรุ่นของ mightyjaxx มาเนาะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะว่าเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ให้เหมือนกันหรือเปล่าเนาะ แต่สำหรับแพทอันนี้ก็คือเก๋อะมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถเช็คว่าของแท้หรือเปล่าจากร้านของเขาเลยนะคะ ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวไปต่อกล่องที่2กันเลยดีกว่า กล่องที่2นะคะทุกคน นี่คือพยายามแกะตามรอยปะนะ แต่ว่ามันก็แบบไม่เอื้ออำนวยให้แพทเลยอ่ะ ทำไมเนี่ย จะได้อะไรรอบนี้ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน อันนี้เดาเลยนะ น่าจะเป็น Beach Party Jerry ตัวกลางที่มีดอกไม้ เพราะว่าดูเหมือนมีสายอะไรมาด้วยก็ไม่รู้ จริงด้วย เนี่ยดูดิ เฮ้ยมันเก๋นะทุกคน เนี่ยดูดิ แล้วก็ในกล่องเขาก็จะมีเป็นการ์ดเนาะว่าเอ้ย ตัวนี้คือ Beach Party Jelly จริงๆนะ แล้วก็นี้เหมือนเดิมค่ะ เราสามารถเข้าไป register ได้ทุกตัวเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวแพทแกะก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาค่อยมานั่ง register แต่ละตัว เฮ้ยน่ารักอ่ะ มันแบบตลกดีอ่ะดูดิ ไปกันต่อค่ะ กล่องที่3กล่องที่3นะคะ แต่รอบนี้ลองแกะทางนี้ดีกว่า โอ๊ยตายแล้ว คือเป็นคนที่ไม่มีศิลปะในการแกะเลยอะ ว้าย โอเค ข้างหน้าเหมือนเดิมก็ได้ โอ้กล่องเขาก็แบบแน่นหนามาก ตัวไหนเนี่ยเทิบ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  เอ้ย อันนี้ Foot Hat Stewart เนาะ ถ้าแพทอ่านผิดจะขออภัยด้วยนะ เอ้ย ตลกดีอ่ะ คือมันเก๋อะชอบมันแบบความหน้ามึนของเขาอ่ะ minion แล้วก็แบบรู้ๆกันอยู่ใช่ไหม ความมึนความอึนเขา มีฐานให้เหมือนกันนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวกล่องที่4เลยจ้า มากล่องที่4ขอให้ได้ขอให้โดนบ้างนะกล่องเนี้ย แป๊บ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  เอ้ยคือมันเก๋ทุกตัวเลยนะทุกคน อันนี้ตัวอะไรเนี่ยฮูล่าเดฟ ระบำชาวเกาะเนาะเนี่ยหน้ามันแบบทะเลนมากเลยอ่ะ เจ๋งอ่ะไปกล่องที่5แบบรวดเร็ว มาค่ะ กล่องที่5อะไรเนี่ย ตอนนี้นะคะที่เรายังไม่เจอก็คือ Evil Minion นะ ตัวนี้กับ Vacation Pill ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เราอยากได้คืออันนี้ King Bob เฮ้ย ได้โปรด อันเนี้ยจากที่ขยำนะ เดาว่าเป็น Evil Minion คำไม่เจอมงกุฎเลยอ่ะ นี่ จริงด้วย Evil Minion ดูดิ หน้าแบบ คือที่แพทชอบคือหน้ามันเก๋เว้ย ตลกอ่ะ อันนี้ก็แบบแถมการ์ดแถมมีการ์ดอะไรมาให้เหมือนเดิมนะคะ confirm ว่าฉันคือ Evil Minion จริงๆนะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกล่องสุดท้ายว่าจะได้หรือจะเกลือไปเลยจ้ากล่องสุดท้ายนะคะทุกคน minion แบบไม่ใจดีกับเราเลยอ่ะ เนี่ย คือแบบคำไม่เจอมงกุฎเลยอ่ะ ไม่ได้แน่ๆเลย ดูสิ Vacation Pill นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ปกติ คือปกติที่แบบจะไม่ได้อ่ะ จะร้องไห้แล้วเนี่ย นี่นะ confirm ว่าฉันคือ Vacation Pill จ้า 6 กล่อง เนาะ ไม่เป็นไรนะ หมายถึงไม่เป็นไรนะ คือปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ สำหรับ 6 กล่องที่เปิดมาเนาะ โอเคจ้า ตามนี้เลยจ้า 6 กล่อง สรุปนะคะทุกคนสำหรับเซต minion 6 กล่องนี้ แพทไม่ได้ secret อีกแล้ว เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ คือไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นว่าตัวเองจะได้เนาะเพราะว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่ความกวนประสาทของเหล่านางๆทั้ง 6 ตัวเนี่ย มันก็ทำให้เราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายหรือว่าอะไร เพราะว่าอันเนี้ยชอบตั้งแต่ทีแรกก็เลยจัดมาเซตนี้เนาะสำหรับงานกล่องสุ่มหรืองาน blind box นั่นแหละ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันงานหน้าเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่างานหน้าแพทจะซื้องานอะไรมาเปิดรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกเนาะ เพราะว่าเอาจริงเล็งไว้หลายอันเหมือนกันนะ เดี๋ยวยังไงคอยติดตามชมนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ แล้ว EP หน้ามาดูกันนะว่าแพทจะมาเปิดกล่องสุ่มหรือจะมารีวิวงานตัวต่อจีน หรือแพทจะพาไปที่ไหน ยังไงคอยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย